เงินค่ะยุคสมัยนี้สวยเป็นรองโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆคือเรามีการถามตอบไปแล้วก็ซึ่งก็ถูกต้องนะแต่ครูติจะตอบในแบบของสไตล์ครูติเองแบบเพิ่มเติมอีกนะอ่ะมาลุยกันก็คือ ตรงๆเลยนะเข้าเรื่องแบบยิงแรงนะถ้าผู้หญิงคนไหนบอกว่าความสวยเป็นรองนั่นคือแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ความสวยเริ่มจืดจางหรืออายุมากขึ้นหรืออาจจะไม่สวยเลยทำให้ต้องพยายามมากขึ้นและรู้ว่าเฮ้ยมันดึงดูดไม่ได้ คือมันมีบางโมเมนต์ที่ผู้หญิงอ่ะเคยสวยในช่วงวัยรุ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยโลกนี้มันหมุนด้วยความสวยด้วยความรักเพราะว่ามันมันมันเหมือนมันเหมือนฟรีแต่จริงๆมันไม่ฟรีมันสวยมันคือผู้หญิงคนนั้นสวยโดดเด่นทำให้ผู้ชายวิ่งเข้าหาจนไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเลย ไม่ต้องพยายามอะไรเลยแล้วผู้ชายวิ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็กลายเป็นว่า เฮ้ยเหลิงในใจแล้วก็ทำทุกอย่างตามปกติไหลไปตามกระแสไหลไปนู่นไปนี่ไปเซ็กไปจับคู่ไปท่องเที่ยวไปอะไรไม่รู้โดยที่ไม่ได้สร้าง ฐานะหรือการเงินไว้ดีแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความสวยร่วง